มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้าง ยิ้มออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นมาจากความรักแล้วก็ความพยายาม
ค่ะ
ถือว่าเป็น 13 ปีที่รอคอย ทางโรงเรียนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเดินทาง เด็กๆ น้องๆ หนูๆ เนี่ยนะคะ ไม่มีรถโดยสารประจำทาง เดินทางได้สะดวกสบาย เพราะว่าหน้าโรงเรียนไม่มีรถขับผ่านไง จนในที่สุดแล้วเนี่ยอ้าวมาวันนี้ค่ะ มีรถโดยสารสาธารณะผ่านเส้นทางหน้าโรงเรียนสำเร็จแล้วนะ เรื่องนี้ค่ะเป็นรถโดยสารประจำทางสาย 4-34 ที่ออกวิ่งให้บริการตามเส้นทางเป็นวงกลม เริ่มจากที่อู่พระประแดง ผ่านเส้นทางพระราม2ค่ะ เข้าเส้นการเคหะธนบุรี วิ่งผ่านถนนเลียบวงแหวนพระราม2ค่ะ ผ่านหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ไปถึงแยกวงแหวนทุ่งครุ ก่อนที่จะวนกลับไปถึงอู่พระประแดงเป็นจุดสิ้นสุดเส้นทาง นี่ก็เป็นเส้นทางใหม่ค่ะที่รถโดยสารสายนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการผลักดันขอให้มีรถโดยสารเนี่ยวิ่งผ่านเส้นทางถนนเลียบวงแหวนค่ะ ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่ทำมานานกว่า 13 ปีแล้ว มาวันนี้สำเร็จแล้วนะคะ หลังจากที่โรงเรียนเนี่ยก่อตั้งบนถนนเส้นทางนี้ ก็พยายามติดต่อหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้เพิ่มเส้นทางวิ่งรถโดยสารมาโดยตลอด แต่เนื่องจากว่าถูกมองว่าเส้นทางดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นเส้นทางสาธารณะที่คนทั่วไปเนี่ยใช้เป็นเส้นทางหลัก กระทั่งเวลาผ่านไปจากถนนลูกรัง ก็กลายเป็นถนนที่มีประชาชนสัญจรผ่านไปเป็นประจำ ประกอบกับว่ามีบริษัทเอกชนเข้ามาประมูลสัมปทานการเดินรถ จึงได้โอกาสเข้าไปขอความอนุเคราะห์เรื่องนี้อีกครั้งค่ะ จนมีรถโดยสารประจำทางผ่านเส้นทางนี้ในที่สุด ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับผู้ปกครอง แล้วก็เด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนแล้วเนี่ยกว่า 3,000 คนนะคะ ยังช่วยให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเส้นทางนี้ได้ใช้บริการไปด้วยค่ะ
ค่ะ
กว่า 13 ปีที่รอคอย รถเมล์ประจำทางผ่านสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ดร.นิวัฒน์ นาคเวศ นายกสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย อดีตรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมแสดงความยินดีกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ที่เป็นโรงเรียนต้นแบบที่ผู้ปกครองร่วมมือกับโรงเรียน ในการแสวงหาและประสานงานองค์กรภายนอก เพื่อสนับสนุนโรงเรียนจนสำเร็จ ทำให้มีรถเมล์มาวิ่งผ่านหน้าโรงเรียน โดยกรมการขนส่งทางบก ได้ให้สัมปทานบริษัทไทยสมายบัสจำกัด จัดรถเมล์สาย 4-34 วิ่งเดินรถได้
ภาพแห่งความสำเร็จนะครับเป็นทั้งภาพแห่งความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับของพี่น้องชาวโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลธนบุรี โรงเรียนดีย่านฝั่งธน เด็กนักเรียนนะฮะได้ชื่นชม ได้แสดงความยินดี ที่มีรถเมล์ผ่านหน้าโรงเรียนเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ได้กรุณานะครับแล้วท่านก็เมตตาพวกเราด้วย นะฮะว่านักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลธนบุรีเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาคมเนี่ยให้นั่งรถเมล์ฟรีทั้งคุณครูทั้งนักเรียนนะครับโดยแสดงบัตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นความชื่นชมจริงๆโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลธนตอนนี้มีนักเรียนอยู่ 3,300 คน นะครับถ้าคิดถึงผู้ปกครองก็คงประมาณเกือบ 7,000 คน ถ้าผู้ปกครองทุกคนได้มีส่วนร่วมกับโรงเรียนนะได้มีส่วนเอื้อประโยชน์ให้กับโรงเรียนได้มีส่วนได้ช่วยเหลือโรงเรียนเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลธนบุรีมันจะไม่ใช่ดีเฉพาะฝั่งธนหรอกครับมันจะเป็นดีระดับประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมันเป็นแบบอย่างคนที่มีความสำคัญเป็นครูคนแรกของลูกของเขาก็คือผู้ปกครองเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ความสำคัญกับผู้ปกครองเราก็จะเห็นภาพอย่างเงี้ยแม้จะผ่านมาระยะเวลา 13 ปีผู้ปกครองเหล่านั้นก็ยังติดตามยังพยายามที่จะสร้างให้มันเกิดขึ้นได้
ปลื้มใจนะคะที่สมาคมของผู้ปกครองนะคะของเด็กๆที่ ช่วยผลักดัน รถเมล์สาธารณะเพื่อให้เข้าไปทุกซอกทุกมุมในพื้นที่ที่ยังไม่ได้มี ถ้าเราไม่มีเขาเราก็คงไม่รู้ว่าเส้นทางในกรุงเทพมันกว้างใหญ่มากไทยสมายบัสมาวันนี้เองเนี่ยก็ดีใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆแต่ณจากวันนี้ไป ไทยสมายบัสขอเดินเคียงข้าง กับเด็กที่จะกำลังสร้างอนาคตที่โรงเรียนสวนกุหลาบฝั่งธนนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูผอ.และก็สมาคมผู้ปกครองที่ผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้น
ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยสมายบัสนะครับ ในการจัดรถโดยสารให้กับโรงเรียนในครั้งนี้นะครับเป็นรถประจำทางการเดินทางเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดการติดตามรถเนี่ยนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ปกครองได้สบายใจและที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กๆได้โดยสารรถประจำทางนะลดความแออัดในเรื่องของการจราจรในช่วงเช้านะครับก็ขอขอบคุณทางสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีในการประสานงานและก็ขอขอบคุณทางบริษัทไทยสมายบัสเป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณครับ
กิจกรรมในวันนี้เกิดจากสมาคมผู้ปกครอง ครูและศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้การสนับสนุนโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนสามารถพัฒนาทั้งด้านกายภาพ ภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ ตลอดจนคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงปีพุทธศักราช 2553 ถึงพุทธศักราช 2563 สมาคมผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี และเครือข่ายผู้ปกครอง ได้ผลักดันเรียกร้องส่วนราชการ อาทิ กรมการขนส่งทางบก องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร และผู้ประกอบการรถเมล์ประจำทาง ให้จัดรถประจำทางสาธารณะมาวิ่งผ่านหน้าโรงเรียน หลังจากรอคอยมาถึงกว่า 13 ปี นับเป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง ตลอดจนประชาชนทั่วไป ที่จะได้เดินทางสัญจรด้วยความสะดวก ประหยัดและปลอดภัย เพราะการมีรถเมล์ผ่านโรงเรียน จะเพิ่มโอกาสให้กับผู้ปกครองและนักเรียนที่ไม่มีรถส่วนตัว หรือผู้ปกครองมีรถส่วนตัวที่ไม่สามารถมาส่งลูกได้ ได้มีโอกาสเข้าถึงโรงเรียนคุณภาพดีได้ รถเมล์สามารถลดความเหลื่อมล้ำ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการได้ในระดับหนึ่ง
เมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้มาเป็นผู้ในการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี สิ่งที่เราพบ อุปสรรคแรกก็คือว่า โรงเรียนไม่มีรถเมล์ผ่านนะครับ เราก็คิดว่าถ้าไม่มีรถเมล์ผ่านใครจะมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนของเรา เราก็พยายามหาช่องทางที่จะให้มีรถเมล์ผ่านโรงเรียนให้ได้ ก็ได้เครือข่ายผู้ปกครองที่มาช่วยงานโรงเรียนเนี่ย ช่วยกันติดตาม แต่ก็พบข้อจำกัดเยอะมากว่าการจะมีรถเมล์ผ่านหน้าโรงเรียนสักคันหนึ่งเนี่ยสักสายหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเยอะมากผู้ปกครองเครือข่ายโดยประธานเครือข่ายผู้ปกครอง คนแรกที่เข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนติดตามก็คือคุณจตุพรธรรมปทีประสานงานและคอยติดตาม ถ้าเป็นคนอื่นก็ท้อแล้วครับว่ามันปีแล้วปีเล่าก็ไม่ได้มาสักที ก็ติดตามจนมาถึงปีที่3วันนี้เรามี รถเมล์ผ่านโรงเรียนเป็นสายแรกนะครับ
นะคะใช้เวลานานมากตั้งแต่ลูกตัวเองยังเรียนอยู่นะคะเพื่อที่จะให้รถเมล์มาลูกตัวเองก็ไม่ได้นั่งรถเมล์นะคะเพราะว่า จบไปแล้วแต่ลูกเนี่ยเป็นแรงผลักดันอันหนึ่งที่ลูกชายเนี่ยจะถามเสมอว่าคุณแม่ครับเมื่อไหร่รถเมล์มันจะมาวิ่งสักทีเพราะว่าน้องๆอ่ะ เดินทางลำบากมากคือเฝ้าเพียรถามตอนแรกกะว่าจะไม่ตามเรื่องรถเมล์แล้วเพราะว่ารู้สึกหมดหวัง แต่ลูกชายคนนี้ก็ยังถามอยู่นั่นแหละว่าเมื่อไหร่จะมีรถเมล์มาวิ่งก็เลยทำให้เราต้องตามไปอีกจนวันนี้ค่ะซึ่งเรารู้สึกดีใจมากเลยที่การประสานงานหรือการติดตามของเราเนี่ยมีผลทำให้ผู้ปกครองก็ดีนักเรียนก็ดีได้เดินทางได้สะดวกในวันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองขอบคุณผู้ปกครองทุกคนที่ร่วมมือกันนะคะจนมีวันนี้ค่ะจริงๆแล้วได้ประกาศกับผู้ปกครองไปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะคะต่อการประชุมผู้ปกครองของโรงเรียนเราว่าจะมีรถเมล์มาวิ่งซึ่งมันก็นานมากเนาะ ก็ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจมากค่ะที่ เราไม่ได้ย่อท้อต่อการติดตาม
ผู้ปกครองที่เคยขับรถมาส่งลูกแต่ว่าถ้าบ้านอยู่ในเส้นทางรถเมล์เนี่ย อาจจะลดภาระในการส่งลูกจากคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับก็ประหยัด ทางครอบครัวไปนะครับแล้วก็มาใช้บริการขนส่งมวลชน วันนี้การเข้าถึงโรงเรียนดีๆโดยรถเมล์โดยรถโดยสารประจำทางเนี่ยก็จะทำให้ท่านเข้าถึงโรงเรียนดีๆได้ง่ายขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่านักเรียนที่เปลี่ยนจากการนั่งรถโดยสารส่วนตัวเนี่ยมาใช้รถประจำทางเนี่ย จะได้ทักษะชีวิตนะฮะประสบการณ์ต่างๆที่เรา ไม่มีสอนในห้องเรียนนะครับก็จะได้ทักษะเหล่านี้ไปขอบคุณเครือข่ายผู้ปกครองตั้งแต่คุณจตุพรจนมาถึงเครือข่ายผู้ปกครองคนสุดท้าย ที่ร่วมกัน ทำให้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีครับ
ถ้าผู้ปกครองให้ความสำคัญกับโรงเรียน เช่นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ผมเชื่อเหลือเกินว่าโรงเรียนทุกโรงในประเทศไทย ก็จะมีความสำเร็จเช่นเดียวกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีครับ ผมต้องขอชื่นชมยินดีนะฮะท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านนายกสมาคมผู้ปกครอง ครูและศิษย์เก่า ท่านประธานเครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้ปกครอง ตลอดจน CEO นะครับที่ได้กรุณากับพวกเรานะครับ ขอให้สิ่งที่ได้ดำเนินการมาในวันนี้และทำต่อเนื่องมา 13 ปี จนเป็นของขวัญที่ดีให้กับนักเรียนทุกคน และเป็นข้อเตือนใจให้กับผู้ปกครองทุกคนว่าเราควรจะร่วมมือกับโรงเรียน เมื่อไหร่ที่เราร่วมมือบุตรหลานเราละฮะจะได้ประโยชน์ บุตรหลานเราจะเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ ต้องขอชื่นชมทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ